หลอนสติแตก สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมในกลางดึกคืนนั้น มันทำให้ผมซาบซึ้งถึงคำว่าสติแตกได้เป็นอย่างดี เพราะไม่ว่าใครก็ตามถ้าได้เผชิญกับเหตุการณ์อย่างที่ผมเจอมาก็คงต้องรู้สึกถึงอาการสติแตกเช่นเดียวกับผมแน่นอน จนทุกวันนี้ผมยังไม่ทราบว่าสิ่งที่ผมเจอมานั้นมันมีที่มาที่ไปเช่นไร รู้แต่เพียงว่ามันคือเหตุการณ์ที่น่าหวาดผวาที่สุดในชีวิต และทำให้ผมเชื่อสนิทเลยว่าภูตผีและวิญญาณนั้นมีอยู่จริงๆในโลกนี้ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมีโอกาสสัมผัสถึงพวกเขาเท่านั้น บ้านของผมอยู่ที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี ในหมู่บ้านเล็กๆที่มีชื่อว่าบ้านหลุมรัง ลักษณะภูมิประเทศโดยส่วนใหญ่เป็นเนินเขาลูกต่ำๆเรียงรายต่อเนื่องกันยาวไกลดูสวยงาม ชาวบ้านในแถบนั้นมีอาชีพปลูกพืชไร่เช่นต้นหอมผักชีรวมถึงกุ้ยช่าย ไร่ของครอบครัวผมอยู่ที่บริเวณตีนเขาลูกหนึ่งห่างจากถนนสายหลักประมาณ2 กิโลเมตร สมัยที่ผมอยู่ที่บ้านก็มีหน้าที่ต้องมาดูแลไร่ต้นหอมอยู่ที่บริเวณไร่แห่งนี้เป็นประจำ โดยจะต้องเดินทางมาตั้งแต่เช้าตรู่ จากนั้นก็คลุกอยู่ที่ไร่ตลอดทั้งวันจนกว่าจะตกเย็นถึงจะได้กลับบ้านซึ่งอยู่ในตลาดห่างไปประมาณร่วม10 กิโลเมตรบ่อยครั้งที่ผมต้องรับหน้าที่มานอนเฝ้าไร่และหนึ่งในจำนวนนั้นนี่เอง ที่ทำให้ผมได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดฝันว่าจะได้เจอกับตาตัวเอง ผมยังจำได้ดีว่าคืนนั้นเป็นคืนเดือนหงาย ผมกับพี่ชายถูกแม่ใช้ให้มานอนเฝ้าไร่เช่นเคยเพราะเป็นช่วงที่สามารถตัดต้นหอมออกไปขายได้แล้ว พวกหัวขโมยก็มักจะมาขโมยพืชผักของเราไปขายในช่วงนี้นั่นเอง พี่ชายของผมซื้อเหล้ามาดื่มที่กระต๊อบส่วนผมตอนนั้นยังเป็นเด็กก็ได้แต่นั่งนั่งนอนนอนไม่รู้จะทำอะไรดี พอตกดึกพี่ชายผมก็เมาหลับแต่ผมยังตาค้างไม่ยอมง่วงพลิกไปพลิกมาไม่รู้กี่ตลบมันก็ไม่ยอมหลับเสียที ช่วงระหว่างนั้นเองหูของผมก็แว่วได้ยินเสียงเหมือนมีคนมากระแอมอยู่ที่ด้านหลังของกระต๊อบได้ยินชัดมากจนทำให้รู้สึกว่าเสียงกระแอมนั้นน่าจะดังมาจากบริเวณใต้ต้นนกยูงที่ขึ้นร่มครึ้มอยู่ทางท้ายกระต๊อบผมพยายามสะกิดพี่ชายให้รู้สึกตัวแต่ก็เปล่าประโยชน์เพราะแกเมาหลับไม่เป็นท่า กระทั่งเสียงกระแอมนั้นดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ผมจึงรวบรวมความกล้าทั้งหมดเท่าที่มีค่อยๆลุกขึ้นแล้วย่องไปตามทิศทางของเสียงท่ามกลางแสงรางๆของคืนเดือนหงาย เท่าที่สังเกตดูก็ไม่มีอะไรผิดปกติในบริเวณที่ผมเดินออกมาสำรวจ จนเมื่อผมเดินมาถึงใต้ต้นนกยูงใหญ่เสียงกระแอมนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ผมได้ยินเต็มสองรูหูเลยทีเดียวและรู้สึกในทันทีว่าเสียงนั้นมันดังมาจากข้างบนซึ่งหมายถึงบนต้นนกยูงใหญ่ที่ผมยืนอยู่ใต้ร่มเงาของมัน ผมเงยหน้าขึ้นไปมองทันทีที่สิ้นเสียงและพริบตานั้นเองบนกิ่งนกยูงกิ่งหนึ่งห่างจากตัวผมไปประมาณ2 วาได้ปรากฏร่างของชายคนหนึ่งอยู่ในชุดขาวโพลนตัดกับสีผิวที่ดำเป็นถ่านกำลังนั่งห้อยขาอยู่ต่อหน้าต่อตาผมในตาของเขาแดงก่ำผมเป็นกระเซิงเสยะยิ้มแห้งๆมาให้ผม พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยมาปะทะจมูกอย่างจัง ผมถึงผงะกับภาพที่ได้เห็นเนื้อตัวสั่นเทาตาเบิกโพลงด้วยความตกใจอกสั่นขวัญผวาจนแทบจะร้องไห้ออกมาแต่มันทำไม่ได้เพราะแม้แต่ผมจะขยับปากร้องตะโกนออกมาดังๆแต่มันก็เป็นได้เพียงแค่อาการปากสั่นระริกด้วยความหวาดกลัวอย่างสุดพรรณนาเท่านั้น ชายผู้นั้นนั่งจ้องหน้าผมพร้อมกับกวักมือเรียกช้าๆในขณะที่กลิ่นเหม็นเน่าเริ่มรุนแรงขึ้นทุกขณะ ผมมั่นใจเต็มร้อยว่าสิ่งที่เห็นมันไม่มีทางเป็นคนไปได้เพราะในขณะที่ผมพยายามรวบรวมสติครั้งสุดท้ายเพื่อจะวิ่งหนีไปให้พ้นจากขุมนรกบนดินแห่งนี้ ชายในชุดขาวโพลนซึ่งตอนแรกนั่งอยู่ดีๆก็ทิ้งตัวลงมาจนร่างของเขาห้อยตองแต่งอยู่ที่ใต้ต้นนกยูงใหญ่ หันหน้ามาประจันหน้ากับผม ช่วงเวลานี้เองที่ผมเห็นว่าบริเวณรอบลำคอของเขา มีเชือกโอบรัดอยู่เส้นหนึ่งเขาดิ้นทุรนทุรายไปมาในตาเหลือกลานลิ้นห้อยออกมาจุกปากแล้วร่างของเขาก็กระตุกเกร็งอยู่ 2-3 ครั้งก่อนที่จะสงบนิ่งไปต่อหน้าต่อตาผม ผมไม่เหลือความอดทนอะไรอีกต่อไปแล้วเมื่อพบกับภาพสุดสะพรึงขวัญอย่างนี้รู้สึกตัวเบาหวิวหน้ามืดตามัวพล่าลงเรื่อยๆก่อนที่สติจะดับวูบลงไม่รับรู้อะไรอีกเลย มารู้สึกตัวเอาเมื่อได้ยินเสียงพี่ชายเรียกพร้อมกับเขย่าร่างอย่างแรงเพื่อปลุกให้ตื่นฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พี่ชายบอกว่าเขารู้สึกปวดท้องเบาจึงลุกขึ้นมาแต่กลับไม่พบผมนอนอยู่จึงได้เดินตามหา จนในที่สุดก็มาพบผมนอนหมดสติอยู่ที่ใต้ต้นนกยูงแห่งนี้ผมเล่าสิ่งที่ผมเผชิญมาให้พี่ชายฟัง พอตกเช้าพ่อกับแม่มาผมก็เล่าให้ฟังอีกตอนแรกทุกคนทำเหมือนไม่เชื่อแต่เมื่อพบว่าผมมีอาการจับไข้ขึ้นมาพ่อจึงพาผมไปให้หลวงพ่อที่วัดรดน้ำมนต์ให้ พร้อมกับทำบุญอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาให้แก่วิญญาณเร่ร่อนและเจ้ากรรมนายเวรทั้งปวง เพื่อไม่ให้เขามาปรากฏตัวให้เห็นอีกครั้งเดียวก็เข็ดขยาดเหลือเกินแล้วครับ